นับถอยหลังอีก 3 วันเลือกตั้งนายกอบต.แก่งเสี้ยนแล้วใครจะเป็นผู้ครองใจประชาชน 19 พฤศจิกายนนี้รู้ผล ผู้สื่อข่าวรายงานว่านับถอยหลังอีก 3 วันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 เป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกางานนี้เป็นศึกระหว่าง 1 หญิง 2 ชายและแบ่งเป็น 2 สีคือสีแดงหรือสีชมพูจากเพื่อไทยและพลังการกับสีส้มคณะก้าวหน้าหรือก้าวไกลผู้สมัครมีคุณวุฒิและวัยวุฒิทั้งหล่อทั้งสวยทั้งคู่เห็นแค่ 2 รายออกเดินขอคะแนนชาวบ้านแต่เช้ายันมืดแม้ฝนจะตกฟ้าจะร้องก็ไม่เคยหยุดเดินส่วนอีกคนหยุดนิ่งเห็นเพียงป้ายตั้งอยู่ตามหมู่บ้านริมถนนแต่อย่าประมาทไม่ได้เช่นกันเพราะที่ผ่านมาเคยทำเซอร์ไพรส์มาแล้วสำหรับจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีหมู่ที่ 4 เป็นชายจำนวน 661 คนเป็นหญิงจำนวน 648 คนรวมทั้งสิ้นจำนวน 1,259 คนหมู่ที่ 5 เป็นชายจำนวน 446 คนเป็นหญิงจำนวน 504 คนรวมทั้งสิ้นจำนวน 950 คนหมู่ที่ 6 เป็นชายจำนวน 845 คนเป็นหญิงจำนวน 932 คนรวมทั้งสิ้นจำนวน 1,787 หมู่ที่ 7 เป็นชายจำนวน 426 คนเป็นหญิงจำนวน 521 คนรวมทั้งสิ้นจำนวน 1,047 คนรวมผู้มีสิทธิเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยนจำนวนทั้งสิ้น 4,933 คนส่วนผู้สมัครนายกอบต.แก่งเสี้ยนจำนวน 3 คนคือเบอร์ 1 นายสมชายฟักทองหรือนายกเบิ้มเบอร์ 2 นายจักริดมหากิจวรกุลหรือนายกเกียรติเบอร์ 3 นางสาวอำไพฤทธิคำรบหรือรองเอทั้ง 3 ผู้สมัครใครจะได้ครองใจชาวแก่งเสี้ยนหมู่ที่ 4 5 6 7 ในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ก็ได้รู้กัน